ให้เสียงภาษาไทยโดย Jin_Studio
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไอชาสตูดิโอหรอ เฮ้ยจะไปไหนรีบไปไหนเอามาตอบกันก่อนเดียว
นี่ถ้าอยากกินอะไรก็หยิบได้เลยนะครับ
หยิบได้เลยเหรอ เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ
เหม็นความรักเว้ย
มิงมิงลองใส่ชุดนี้ให้ดูหน่อยสิ <laughs> อย่างกับเด็กนะ
ฉันน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนเด็กใช่ไหมล่ะ
หน้าอก
เฮ้ย
เบื่อว่ะอยากไปเที่ยวอ่ะ
งั้นไปเที่ยวปรากกันปะ
ปรากที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กเหรอ
ปรักซอย
<coughs> พ่อหนุ่มไม่สนใจซื้อหวยหน่อยเหรอ
น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้กำลังมีดวงงั้นขอดูหน่อยละกันนะครับ
2 ใบ 2 ล้าน ใครมันจะไปซื้อวะลุง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลืมตากันนะครับ
ใครก็ทำได้เปล่าวะ
ขั้นตอนที่ 1คุณตาครับ รอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมา
A few moments later.
ทำไมเด็กพวกนั้นหายไปนานจังวะ
รู้สึกเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างเลยว่ะ
คิดไปเองมั้ง
เมื่อเพื่อนของคุณโดนแมงมุมเกาะที่เขน
เมฆช่วยกูด้วย
ไว้ใจกูได้
เตรียมใจไว้ให้ดีล่ะเพราะฉันจะจัดการแกให้เหมือนกับจัดการลุงตู้คนนั้นเลย อย่ารอช้าจัดไปเลยวัยรุ่น
ในโรงเรียนห้ามเล่นพนันนะนักเรียน
จานนั่นมันเกมการ์ด
รู้เปล่าเวลาทำอาหารต้องใช้ตรงนี้ทำนะเว้ย
ใช้ใจทำเหรอ
เขียง
อยากกินลาบเลือดไหม
เฮ้ยกอล์ฟตอนไหนมันจะคืนเงินกูวะ กูได้ใช้เงินคืนหูแมวกับฟิลสักที
คือกูไม่ได้พกตังมาวะ
วันก่อนมันก็พูดแบบนี้ วันนี้มึงหนีไม่พ้นหรอก ค้นตัวมัน
ไหนนี่ อยากได้เงินของฉันอย่างนั้นเหรอ อยากได้ก็ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
เมฆสอนเราเล่นเกมหน่อยดิ
ให้เราสอนเล่นไหม เราก็ชอบเล่นนะ
เกมไหนเกมไหน
เกมนี้เกมนี้
ให้เราสอนไหม
กูไม่ไหวแล้วนะไอ้สัตว์ เล่นแม่งเลยดีไหมสัตว์เอ้ย
เล่นแม่งเลย
นายก็เป็นได้นะ
ฮีโร่เหรอครับ ประธานบริษัทนะ
ขอขอบคุณคลิปเนื้อหาดีๆจากต้นฉบับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา สามารถกดติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เพจ Jin Studio และ TikTok ที่มีนามว่า Jin_Studio ด้วยนะ และ YouTube ที่พวกท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราได้นะ สีแดงมันไม่สวยต้องกดให้เป็นสีเทาด้วยนะ และรับรองว่ามีคลิปสนุกๆให้ทุกท่านดูได้อย่างแน่นอน วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ さようならคามิซามะ